ไป ลูกค้าบ้านดำเดี๋ยวดูไลฟ์สดกันนะคะเดี๋ยวจะเปิดเสื้อสาวอวบ เสื้อสาวอวบ cotton นะลูกค้าตัวนี้เป็น cotton ลินินนะคะ
ตัดเลย ตัดเลย
ตัดโลดตัดโลด ตัวนี้เป็น cotton ลินินค่ะ ของหนูกองไหนเหรอแม่ ไปแล้วของแม่เมื่อวานนี้ไปแล้วค่ะขึ้นรอบเช้าไปแล้วอันนี้รอบสองรอบสามแล้วค่ะ อันนี้ส่วนอย่างนี้ถ้าตั้งข้างหน้าคือเหมาคันนะคะลูกค้าตั้งข้างหน้าแบบนี้คือเหมาคันนะ อันนี้สำหรับส่งต่างจังหวัดเด้อ ลูกค้าเมื่อวานคือส่งไปแล้วค่ะรอบเช้าไปแล้วอันนี้รอบบ่ายแล้วจ้ะแม่ มาดูเสื้อสาวอวบตัวไอ้นี่มันถ่ายพี่หน่อยเสื้อสาวอวบตัวนี้เป็นงานเกรดขึ้นห้างนะคะของพี่10พี่อ้อ10ลูกไปแล้วพี่อ้อ สกอตปนลายเด้อ
เฮ้ยทำไมเสียงสัตว์จังวะ
เสียงชัดหรอวันนี้มีไมค์ตัวใหม่มาอ้าวดูเสื้อสาวเสื้อสาวอวบ cotton ป้ายส้มตัวนี้เป็น cotton ลินินนะคะ
มาจากแม่
แปะเอ้ยแปะ
200แล้ว
แปะ
รีวิวทุกตัวนะจ๊ะแม่จ๋า
โชว์ให้ดูทุกตัวงานฉ่ำๆ
สวยจัง
แปะใหญ่ไม่มาแปะเล็กมา
แปลไหนอ่ะ
มีชีฟองวินเทจไหมคะ
ชีฟองวินเทจเป็นญี่ปุ่นได้ไหมแม่ 3,500 ญี่ปุ่นเดี๋ยวส่งลิงก์รีวิวให้พี่ทักแชทหนูหน่อย ทักให้พี่หน่อย
มันละ
นี่ไงอ่ะลูกค้า งานเกรดขึ้นห้างนะคะลูกค้าค่ะ
อุ้ยสวย
ตัวนี้จะเป็น cotton ลินินและเรยอนนะ
นี่เชิ้ตเท่ๆมากเลยแม่
นี่ลินิน ลินินผสมนะ เป็นเสื้อสาวอวบแล้วลูกค้ามันจะออกตัวนี้ออกอวบใหญ่ค่ะในความรู้สึกหนูนะ
ไม่อะไม่หมดแล้วเหรอ
ย่อบอก F ชุดแม่พร้อมโอน
แปะไม้หมดแล้วเหรอ
จ๋า
F ชุดแม่พร้อมโอน
นี่แม่อกประมาณ
ไม่แควน
พี่อ้อก็ว่าไป
38บวก
ไม่แควนหมดแล้วเหรอ ข้างในไปลือแม่งมาเลย
อะไร
มันใหม่มาก
ข้างในแขวนหมดแล้วไง
มันใหม่มากนะลูกค้าใครขายเสื้อสาวอวบนะพี่ติติรัตน์ให้รีวิวเมื่อเช้าบ้านฟ้า
มันไม่พอดิไม่
นะเมื่อเช้าหนูไลฟ์สดบ้านฟ้าไปเนาะส่งของรอบเช้านะคะเอาเสื้อสาวอวบ cotton ใครชอบงานเกรดแบบขึ้นห้างงานแบบขายแพงงานแบบ look ผู้ดี look แบบว่าใส่แล้วแบบไม่ต้อง option เยอะเบาๆแต่ดูแพงเนาะต้องป้ายนี้นะคะ เขาจะเป็น3ผ้าเป็น cotton ลินินและเรยอนนะคะ3ผ้าเนาะเป็นกระสอบเขาเรียกกระสอบ
นี่
cotton
ป้ายห้อยป้ายโหนเลยแม่ใหม่ นี่ น่ารัก
แอดมินทำรีวิวลูกค้าไม่ทันนะคะลูกค้าเยอะรีวิวงานนี้เยอะมาก ใครอยากได้บอกได้เลยนะคะลูกค้า ตัวนี้เป็นเสื้อสาวอวบ cotton นะ
ขายดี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 จนไม่พอขายเลยแม่
นี่วินเทจ ขายดีมาก ของพี่อ้อ พ่อก็ว่าไปของพี่อ้อ10ลูกพี่อ้อดูแล้วกันพี่อ้อเอาละทีละ10ลูก นะคะลูกค้า cotton นะ
มีลูกค้ามาเหมาทีเป็น10ลูกนะคะเขาไปคัดขายบนห้างเลยนะแม่
เหมาคันแบบเมื่อกี้ที่หนูแพนกล้องเหมาคันเต็มคันนะคะลูกค้า35ลูกไปได้ แบบอันโค
ดูบ้านฟ้าหน่อยดิชัดปะ
เออดูให้พี่ทีดิ
เท่าไหร่คะกี่กิโล
ตัวนี้นะคะลูกค้าตัวรีวิว 3,300 บาทกระสอบใหม่
3,500
3,500 45 กิโลจ้ะ45 กิโล
น่ารัก
ไม่โยนร่วงหมดเลย
นี่แม่ดู
ยังไงคะ
หวานละมุนละม่อม
เห็น แบบพี่โต้ง
น่ารัก
มีเงานิดนึงนะมันเป็นแดดที่หัวหนูไปดีพี่เห็นไหมสะท้อนหัวเลย
หัวมิง
หัวเหม่งเลยอ่ะ เนี่ยน่ารักน้องเป็นแนว cotton นะคะลูกค้า cotton ลินินเลยอนสวยมากที่สำคัญสะอาดมาก
อันนี้อะไรใส่หุ่นนะ
ๆให้ขายงานขึ้นห้างนะลูกค้า
ใช่ป่ะอันนี้ใส่หุ่นนะ
แบบแม่สาวเหนือชอบ ไม่ อุ้ยเพิ่งเริ่มจะรีบใส่เหรอ
มินิเดรส
สวยนะ
สวย พี่ธิติรัตน์ให้เปิดหนูเปิดเลยนะแต่หนู
แม่ ชั้นผ้างามมากดูแม่
ไม่ถนัดว่ะยืนฝั่งขวาไม่ถนัดเลย
มีเดรสชีฟองญี่ปุ่นไหมคะ
ชั้นผ้าแบบสวยมาก
เดรสชีฟองญี่ปุ่นมีจ้ะเป็น
ยืนฝั่งขวาไม่ถนัด
poly silk เป็น poly silk กี่บาท 5,000 เหรอ
5,000 ค่ะ
5,000 ซื้อ 2ลดอีก 500 poly silk ป้ายวิว
นี่
มีปลายทางไหม
มีรีวิว
โอ้เลยซื้อไป
คะ
มีแต่แบบโอนเท่านั้นจ้ะลูกค้ามารับได้โอนได้นะร้านเราส่งจริงไม่มี
วิว5,000 ตรงไหน 2,500
เที่ยว
ปลายทางนะคะลูกค้า
อืม
เดรสญี่ปุ่นเราจะอะไร
นี่ลินิน
ไอ้น่ารัก แม่ใส่กางเกงขาสั้นน่ารัก
cotton ลินิน
นี่พอฟังกันมี
หนูชอบอย่างนี้ลินินจ้ะ ตัวนี้ลินินนะอ่ะ
โฉกแล้ว
ลินินจะเป็นแบบนี้อ่ะดูกล้องนี้ก่อน ลินิน cotton มันจะมีลินิน cotton ลินินล้วนลินินเลยอนเนาะลูกค้าจ๋า
เขาจะไม่ใช่งานวัยรุ่นเนาะเขาจะเป็นแบบ
ว่าทำไมมัน
สไตล์แบบ
สไตล์แบบ
ร้อน
คุณนายแม่สไตล์คุณนายคุณหญิงเนาะ
30 กว่า30ก็ใส่ได้แล้วเพราะว่าบางตัวออกมินิมอลก็มีนะแม่
สไตล์มินิมอลก็มีถูก
ไหวป่ะ
เนี่ยอกประมาณ38บวกขึ้นไปเลยค่ะ
ไออย่างนี้ลินิน 100% แต่แม่ต้องไปดูส่วนผสมเอาเด้อแต่เขาจะเป็นผ้าประมาณนี้ cotton ลินินเนาะ cotton ลินินเลยอน3ผ้าอันนี้ลินิน
กระสอบนี้เท่าไหร่คะ
กระสอบรีวิว 3,300 เท่านั้นนะคะลูกค้ากระสอบใหม่ 3,500 นะตัวโชว์เราลดพิเศษให้200นะคะลูกค้าลินิน 100% ไม่แขวนจ้ะยะ
มันก็ลินินงานปัก
อุ้ยน่ารักแน่นอนทำไมโซฟาตัวน่ารักไปอีกแล้ว
นี่ก็ลินินนี่นะ ลูกค้าแบรนด์นี้ชอบทำเป็นลินิน
ติดกระดุมให้ติดกระดุมให้เอาป่ะเดี๋ยวติดเองอ่ะติดเอง
ลมเข้าไมค์ไหมอ่ะ ฮะ ร้อนจริงลูกค้า
ติดกระดุมให้แล้วบอกว่าเอาแต่ตัวหลักๆไป
นี่น่ะ
เอาตัวนั้นอุ้ยลูกค้าตัวนี้น่ารักจังเลยเชือกผูกเอวน่ารัก
ป้ายนี้ไม่มีผิดหวังนะแม่
ถ้าไม่ติดกระดุมจะมองไม่เห็นของ
ไอ้แม่คนนั้นเขารีวิวมาให้ทำลูกไปยัง
ใช่ ยัง
อ่ะน้องโง่จัดการ
ทำรีวิวลูกค้า
แอดมินหลับไม่ตื่น
น่ารักมาก
ไม่ทันจริง
ไม่ยอมรีวิวไม่ทำรีวิวให้
ตัวนี้
ๆนะลูกค้าลินินจ้ะ
ลูกค้าเลย
ตัวนี้ผมชอบ
นี่แซงเลยอะแซงเพื่อนออกมาแบบยืนแถวหน้าน่ารักลูกค้าดูดิ ชอบ
นี่
อาจิติป้าย จะมีลูกค้ามาเก็บงานเนาะแต่ว่าแม่เขาไม่สบายเขาก็เลยว่าขอพักก่อน
แม่เขาไม่สบาย
เฮ้ยน่ารักไหมแม่
ปกติพี่เขาเก็บทีละสี
สวยมาก
น่ารักมันก็น่ารัก แนวคอตตอนจะประมาณนี้นะคะทรง
อ่ะ ไม่แขวนนะน้องโอ
ใส่ไม่ได้
ประมาณนี้ลูกค้า
คอตตอนลีนินอุ้ย
คอตตอน
ระยิบระยับ
เรยอนคอตตอนร้อยอะไรอย่าง
แขวนไม่ได้
อุ้ยสวย
เงี้ย ตัวนี้เป็นเรยอนเรยอนจะผ้าแบบ
มาเอาแม่มาเอาเร็ว
ผ้าจะแบบอย่างนี้เนาะเรยอนอันนี้ทรงขอบค่ะลูกค้าวัยรุ่น
อันนี้ อุ้ยสวย
มา มาอะไรมา
ทรงขอบ
มาทะเลเหรอ
มานะ
มาน้ำ
ปีก่อน
มาทะเล
ฟังเป็นหมาทะเลลีนินจ้ะแม่จ๋า
เนี่ยสวยมาก
ลินินเนี่ยลูกค้าลินิน 100% จะเป็นอย่างนี้
แพงมาก
ยับไหม ยับมาก X ตัวนี้ใส่ XL
ยับแต่รีบแล้วสุดยอดแม่
ถ้ารีดแล้วขึ้นเงาแวบเลย ใครบอก ข้าไม่รู้อะว่าให้ทาแป้งมันเอ้ยแช่น้ำแป้งมันหรืออะไรวะ
โอ้ยเลนินสวยมาก
เอออันนี้ไม่รู้นะเทคนิคเขาบอกมาหนูก็ไม่รู้หรอก
ใช่ต้องแช่น้ำไอ้แช่ใส่แป้ง
ตัวนี้ลินิน 100% เขาบอกว่าเนาะพี่ๆใช่เปล่าไม่รู้เนาะถ้าลินินต้องแบบแช่แป้งใช่ไหมคะแล้วก็รีดมันจะเงาสวยเนี่ยคุณนายมาก
ตอนแรกไม่เชื่อเขาก็ทำให้ดูเชื่อเลย
ใส่คู่กับ 4-5 ส่วนไปแม่
ไม่กล้า
งามคุณนายสุดๆเลยกระเป๋าใบหนึ่งถือคล้องแขนแล้วเดินค่ะมันจริงๆ
เก็บแช่จ้าเก็บแช่
สวยจังเลยอ่ะ
ราคาเขาจะสูงกว่ารวมผ้านะแม่แต่ว่า
อันนี้เรียกสีชมพู
รับประกันเลยแม่เสื้อแบบว่าสวยผ้าสวย
สวยจังเลย
ไม่เคยมีนะ
ผ้าใหม่ ไปคัดขายได้
ไม่เคยเจอสี
ไม่แขวน
บนห้างคัดขายตัวนึงเป็นร้อย 200เลยนะแม่นะ
มันดูไม่ค่อยรู้เรื่อง ใช่อันเนี้ยเซ็นทรัลขาย200ลูกค้า
มีพี่คนนึงภาคใต้เอาไปเปิดร้านขายตัวนึงประมาณ250กับลินินอะไรอย่างเงี้ยแม่
ป้ายของ นาน นานคัดลินินเนาะ
คัดลินินคัดเชิ้ตแบบพวกแบบ
เราพูดข้างใต้ไม่ได้นะพี่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะกระทบกระเทือนไปถึงเขา
อ้าว ทำไมพูดไม่ได้เพราะอะไร
ถึงไข่
ลูกค้า
ทำไมอ่ะ
แค่ผ้าไม่ได้เอ่ยชื่อ
อ๋อค่ะ
อ๋อ แลนเอ็นค่ะ
ไอ้น่ารัก
เกรงใจ
แม่
สวยมากเลย
ทะลงทะเล
ใช่ นะลูกค้า
อยากพอคืนใส่ไม้แขวนนะ
สวย
สวยมาก
สวย
มันต้องใส่ไม้แขวนมันต้องรีดแล้วงานคอตตอนอ่ะอย่างหนึ่งคือรีวิวยากคือน้องยับมาก
ยับเยินมากแม่
ยับมากๆมันไม่เหมือนชีฟองที่แบบว่า
ไม่มีอะดิน้องโอคุณใหญ่ไม่มีแล้วหมดแล้วคุณ
ผ้ากระเป๋า
ใหญ่หมดแล้ว
นี้ตัวนี้เป็นเลยอนนะผ้าเบามากค่ะเป็นคลุมค่ะคลุมทะเล
โอ้ยใส่แขวน
เชิ้ตเดี๋ยวนี้เชิ้ตเขาก็ออกเป็นวัยรุ่นเนาะแม่ดูดิน่ารักอ่ะ สีเขียว
แขวนสวยจัดสลับบอก โคตรใหม่เลย
เอ๊ะน่ารักอ่ะ
หอมด้วย
น่ารักไหม ดอกอะไรดอกหญ้าเหรอน่ารักมาดูแขนนางดิ
นี่เลนิน อ๋อคอตตอน 100% ไม่ใช่เลนิน
เอ้ยน่ารักมาก
ตกตัวแล้วประมาณ
หนูใส่ถุง
ไม่มีคุณใหญ่
10 กว่าบาทนะแม่
ต้องสั่งมาอีกสี่ตัว
น่ารัก
สั่งอีกแล้ว นี่สวยจัดเลยดูดิ
สั่งแล้วเหรอ
สั่งไหม
สวยมาก
ตัวนี้น่ารัก
หุ่นอะนะ
ต้องสั่งอีกกี่ตัวคุณ
เอาป่ะโอ้ยเรางานแม่ๆเยอะ
สั่งมาอีก 38 ตัว
กระสอบเท่าไหร่คะ
ตัวรีวิวนะคะ ลูกค้าตัวรีวิว 3,300 นะกระสอบใหม่ 3,500 นะคะ
เดี๋ยวถอดอันนี้ใส่หุ่นก็ได้ หุ่นใส่
ตัวนี้เป็นเสื้อคอตตอนสาวอวบจ้ะ ตัวรีวิวเราโชว์ทุกตัว ได้คนเดียวนะคะ ตัวรีวิวนะ
ผู้หญิงตัวเล็กๆก็ใส่ได้ใส่ให้มันดูแบบโคร่งๆดูแบบ
ใช่ นี่สองคนนี้ตัวใหญ่มากเลยนะอยู่ข้างหน้าผมนี่
ดูความแขน น่ารักนี่คือเสื้อสาวอวบนะได้เลยขอบคุณค่ะใครได้
รับรีวิวค่ะ
ไม่รอดแน่
ยอดหนูมา
พี่ออนุมา
ทักแชทเลยค่ะ
พี่ออนุมา
ลูกค้าขอพร้อมโอนนะสำหรับลูกรีวิวจ้ะ
พี่ออนุมา พี่ออนุมาต้องพร้อมโอนนะ พี่ออนุมาไม่พร้อมโอนหนูปล่อยหลุดเลยนะ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย1ซอย13เธอตัวนี้ฉันชอบจัง
น่ารัก
พุทธมณฑลสาย1ซอย13จ้ะ
แยกสอง ใช่ป่ะ
น่ารักตัวนี้ฉลุทั้งตัวแม่ดูสิ
แยกสองป่ะ
ฉลุทั้งตัวนะ
ตรงข้ามแยกสามง่ายกว่า
ค่อยๆดูไป เสียงไฟไว้
ลูกรีวิวขอลูกค้าพร้อมโอนภายในบ่าย 3นะจ๊ะ
อะไรออกดิ
ใช่
อุ้ยสวยค่ะดูสิ
น้องโอ
น่ารักนี่นี่เนาะ
นี่อ่ะลีนินป่ะ นี่ยังลีนินเลยปักอยู่
ลูกค้าน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้แฟชั่น
นี่ใส่คุ้มได้เนี่ย
ไปแล้วหัว มีมัวแต่แบบดูส่วนผสมอะไรเนาะ จะทันไหม เราจะกลับกันทันไหมวันนี้ นี่ลูกค้าลีนิน
ทันสิรถจะติดหรือเปล่า
ชีวิต ต้องไปรับลูกนางเลยต้องกลับ กดได้2ลูกนะพี่นะ
มีลูกแล้วเหรอ
ลูกคนอื่นเขา
นี่น่ารัก
นี่ลีนินนะคะ ลูกค้า ลีนินเลยอน
ใส่สีดำแบบว่าดำแบบ
ทีนี้ชากรบอกว่าลินินมือหนึ่งตัว700กว่าบาท
หวี
อุ้ย แม่
ของมือหนึ่งแล้วมือสอง
มือสองก็มีคุณก็มีค่า
คุณภาพเทียบเลยค่ะ สวยมาก
มือสองมันก็เหมือนสภาพมีหนึ่ง
ฮาเลนสกอตค่ะ พี่ไปวัดไซส์ยิงป้ายนะมีพี่คนหนึ่งเขาเพิ่มมูลค่าโดยการพี่รีดนะคะ
มันแบบมันสวยอะ
นี่ไงเลนิน
แล้วพี่ไปวัดไซส์ยิงป้ายเป็นป้ายแบบ
ปีกข้างขาวปีกข้างขาวปีกพี่เสือ
ร้านของตัวเองอะ ได้เลย นี่น้องจะเป็นแบบนี้เวลาใส่ น้องจะระบายระบายตัวนี้ลินินรียอน
นี่แม่ตัวนี้น่ารักไหมล่ะ
นี่ตัวนี้แนว
น่ารักโ
โบฮีเมียน
ทางเนื้อ
ธน่ารักมาก
เจ้า
ตัวนี้ของล็อกไซส์ L เดินเข้าไปสู่เจ้า
ใส่กับกางเกงขาสั้นแบบน่ารักมาก
สไตล์โบฮีค่ะลูกค้า เห็นไหมน้องน่ารักมาก น้องเป็นปักสไตล์โบฮี ใส่ เราจะแค่เป็นของเรา
วินเทจวินใจอ้าวตอนนู้นไม่เอาเหรอ
เลือกข้างก็เรียบร้อย ลูกค้าไปไม่ถึงใส่ไม่ได้เหรอลูก
ใส่ไม่ได้ครับใหญ่ครับ
ใส่หุ่นไอ้ใส่แขนได้ไหม
ได้ไม่ได้
ใส่ไม่ได้เหมือนกันเหรอ
ใส่มันกว้าง
ตัวนี้ไหล่เปิดนะน้องไม่ใส่น่ารักจังเลย
ผ้าน้องเบา
ไม่เป็นไรนี่
ผ้าน้องน่ารัก
กระดุมโคตรเนี่ยนี่กระดุมมุกก็ดีหน่อย
บางตัวกระดุมเยอะจริงๆ
เนี่ยเป็นแถวเลย
ขี้เกียจเลย น่ารักมาก
โคตรเกลียดเลยกระดุมมุก
ตัวนี้เรยอนของลอฟค่ะลูกค้า ของลอฟค่ะ
เป็นกระสอบคอตตอนรีนินนะคะเรยอน
น่า รัก
ลินินเยอะน้อยต้องลุ้นเอาในกระสอบนะคะแม่ดูสิเนี่ย
เอาสีชมพูออกค่ะเธอฉันจะแซง
นี่สวย
ปักค่ะลูกค้าอันนี้สไตล์แบบเหมือนอินเดียหน่อยเนาะ เธอเอาว่ามีปากคุณหรอ
เสื้อสาวอวบขายดีที่สุดในร้านแล้วนะแม่นะ
กับชาแนล
ขายดีทุกป้าย
ขายเป็นตัวหรือยกกระสอบคะ
ขายส่งยกกระสอบอย่างเดียวจ้ะพี่จ๋า ขายส่งยกกระสอบนะแล้วเราขายส่งอย่างเดียวนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นรุ่นเสื้อสาวอวบนะใครเข้ามาที่หลังนะคะ
ลูกค้าเอาไปทำกำไรเลยได้กำไรหลายเท่าเลย
จริงๆลูกค้าซื้อยกกระสอบแล้วไปคัดมันจะได้คุ้มกว่าเนาะ
คุ้มกว่า ให้พี่ๆเอาไปขายส่งลูกค้าปลีกอีกทีเนาะบางคนลูกค้าไปขายแบบ เลท10-20 ตัวพี่ไปบวกได้เลยนะร้านเราขายส่งอย่างเดียวนะคะไม่มีของปลีก เราจะไม่แย่งลูกค้านะ เพราะว่ามีพี่ๆหลายคนที่แบบซื้องานของเราไปแล้วไปปล่อยแบบคัดเนาะพี่จะได้ มีกำไรกันเยอะๆฉะนั้นหนูจะไม่ขายงานคัดงานแบ่งงานอะไรทั้งนั้นอยากให้พี่ๆได้กำไรไปเยอะๆนี่ขายส่งอย่างเดียวจ้า
แล้วก็อยู่กับมือนานๆ
ฉลุค่ะฉลุสีกรมสวยมากเห็นฉลุไหม ไม่เห็นลูกค้าบอก
รักน้อยก็รักนานๆนะจ๊ะ
ลินินดำ
คนอะไรกันอยู่
ลินินค่ะ เห็นเปล่าไม่รู้ ไปดูเอาด้วยลินินเนี่ยลินินมันจะโปร่งแสงอย่างนี้ค่ะพี่ ลินินแดง
นี่นี่ขาว
สีแบบกระเจ็นแหลนมาก สวยเนาะตัวนี้เลยอนสวยมาก คือถ้าใครชอบผ้าเลยอนอ่ะข้อดีของเลยอนคือบางเบาสบายนะคะ
วินเทจ
บางเบา
ราคา
มาก
สบาย
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว 3,300 กระสอบใหม่ 3,500 บาทนะคะโชว์ให้ดูทุกตัว
พี่น้องก็ชอบ
ใส่ไปแล้ว
เนี่ยแม่น่ารักเลย
ได้หมด
อุ้ยลูกค้าโบฮีเมียนออกเยอะจังเลยอ่ะ
เนี่ยหนูเป็นคนอก32หนูก็ใส่ได้นะแม่จริงๆแบบเป็นใส่แบบใหญ่ๆโคร่งๆสวยอ่ะจริงๆแม่ขอซื้อตัวนี้ได้ไหมเนี่ย
ใครอ่ะอยู่หน้าบ้าน หน้า
นาอะไรวะ
หนา
พี่ไปดูเหรอพี่ไปดูมีรอบส่งเหรอ
ไอ้นี่ไง
พี่ดูน่ารัก
ที่พี่ส่งไปอะอะไรวะ
ไม่ได้ดู
ลินิน
เท่าไหร่ ตาม
ลินินตัวนี้ลินิน H&M ค่ะ อ่ะกล้อง น่ารักมากตัวนี้น้องออกเอวจ้ำ
มา
ใส่ไหนได้มั่งวะ
ดูเอวลอยหน่อย
ตอนนี้ทรงขอบ เนี่ยแฟ ก็มีเห็นไหมลูกค้าน่ารักไหมตัวนี้เป็นแบบแนวขอบ
จ่ายเงินไม่ครบพอแล้วก็ตัดครึ่งหนึ่ง
ขอบลูกค้าน่ารักมากอุ้ย
มา นี่ก็สวยอีกเนี่ยตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน
นี่แขวนเอาไว้นี่คือห่วงเป็นของตัวเอง
อุ้ยน่ารัก
ลูกค้าดูน่ารักไหม
ใส่สบายแบบ
สไตล์พวกเรา
สายวัยรุ่น
สายแม่ๆต้องแบบนี้เนาะแม่เนาะ
วัยรุ่นเขาถูกใจ
ในห้างแบบว่าที่แบบเขาขายตามร้าน200ไม่เกินจริงแม่
เรียบหรูดูแพง ไม่เกินจริงแม่ไปขายได้
ใส่หุ่นอะไร
สวยใส่ไหนอันนี้ออก
จ่ายเงินหุ่น
ใครอยากหัวเองวะ
ส่วนผมมันดีแล้วไม่เหมือนคนอื่น
ไม่ใช่หรอก พูดสิ
น่ารักเนาะ หนูใส่ไซส์ XS นะส่วนหนูเอาเสื้อสาวอวบมาใส่ให้มันดูทรงนะตัวนี้เป็นแอบเอวจ้ำๆนิดนึง
อวบก็เซ็กซี่ได้แม่อย่าไปแคร์
อ่ะเฮียใส่หุ่นยัง
อะไร
ผมว่ามันควาย
สตินิดนึง
จะอวบเราก็อย่าไปแคร์นะแม่จ๋า
ผมเอาหุ่นแล้ว
นอนเยอะๆลูกค้า
ขอแค่มีความมั่นใจใส่อะไรก็สวยจ้ะ
เป็นไงล่ะเขามาแล้วไปไหว้
ก็สวยนะอย่างเงี้ย
ลินินชมพูเหรอ สวยได้ต้องปวดผสม คอตตอนจ้ะ
ตัวนึงเบียร์ห้าก่อน
คอตตอนชมพูหวานแหวว
อ๋อรู้แล้วใส่อย่างงี้
ลินินเหลือง
นี่ไงแบรนด์นี่ไงจำไม่ได้แล้วพี่
ลูกค้าอยากได้10กระสอบมีอะไรราคาส่งให้นะ
แบรนด์ที่เบียร์ตะกี้เล่า
แต่ว่าของจะพอหรือเปล่า
ที่พี่บอกอะแบรนด์อะไรนะ
ลินิน
นี่ได้ไปส่ง
พอเหรอ ของไม่พอค่ะ ลินินค่ะลูกค้าอันนี้มีผูกหลังนะ ลินินน้องเหลืองเอาลืมให้ดู ลืมให้บ้านนี้ดู บ้านนี้ด้วย
จำไม่ได้
ไม่น้อยใจกันลินินเหลืองค่ะ อันนี้อะไร
อันนี้สวยมาก ชอบวัยรุ่น
อะไรไม่รู้อะสวยสวยเนาะน้องเสือค่ะ
อุ้ยน่ารัก
ลินินแดง
ทำไมแม่จะตัวสวยๆไปอ่ะ
อะ ลินินแดง บ้านนี้จ้ะ
อ้าวเชิ้ตวินเทจติดมาตัวหนึ่งไม่ใช่ดิใช่ไหม
มาแล้ว เลนินขาว
ลายวินเทจ
นี่ตู้เลนิน
ฮาวาย
ฮาวายนะน่ารัก
100%
ลินินแดงค่ะลูกค้าตัวนี้ออกงานไปเลย
นี่เลนิน 100%
ลินินแดงเห็นไหม
ขอยืมไปประชุมผู้ปกครองหน่อยค่ะแม่
ประชุมผู้ปกครองเดี๋ยวบอกไม่มีลูก
ตกลงมีหรือไม่มีเนี่ย
ลินินแดง
ตกลงมีหรือไม่มี
คุณทำเหรอ
ใช่
เฮ้ยนี่สวยนี่สวย
นี่ลูกค้าดู
สวยอ่ะ
พี่อิสลามลูกค้าดูแขนดูความป่องแขน
มันแค่ใส่ปลาก็รู้นะ อันนี้ก็สวย
แต่ละกระสอบมีความสวยจะไม่เท่ากันมีสวยมาก
นี่ ความป่องแขนจะแม่
สวยมากที่สุดสวยมากที่สุดที่สุด
แย่งกันรีวิวน่ารัก
ช่วยเครื่องได้พี่แฟน
เธอดูความป่องแขน แม่น่ารักมาก
คือลายเนี้ยใส่ได้ ตลอดชีวิตอะแม่
ลาลามูฟมารับหน้าร้านครับ
ลาลามูมารับหน้าร้าน ยังไงให้เหมาค่ะเหรอ
ไอ้ลินินแดงพี่เอามาดิถูกกับลินินฟ้าม่วง
เหมาคันเหมาคัน
ม่วงพาสเทล
พาสเทลไม่ใช่พาสเทล เลยอนม่วงจ้ะ
ตื่นยัง
ตายหรือยัง
ไม่ตื่นจะได้ตบ
โอ้โห
ตบอีกแล้ว
ลมไม่ได้เลยเนี่ยลมไม่ถล่มเลยอ่ะ
ป้าพักหลังหนูโคตรโหดเลยอะ
น่ารัก
ลินินค่ะลินินลาย
สองแล้วอะ
ไอ้ ลายทะเล ไปห้า
มาจ้ะ
เขาไม่เขียนลินินอ่ะเขาเขียนเลยอนนะแม่อ๋อมีใช่ลินิน
โอ้ชมพูวันเจี๊ยบเลย
นะลินิน เป็นลินินลายค่ะลินินลายคล้ายๆผ้าแก้วด้วยเป็นผ้าโปร่ง
ลวดลายเขาจะเป็นลายแฟชั่นที่ใส่ได้ตลอดนะไม่ใช่แบบลายแบบ
โทษนะครับ
ไม่ใช่ลายเขาเรียกว่าอะไรคะ
ลินินลาย ไปรับเกียรติบัตรคุณแม่ดีเด่น
แม่ดีเด่น ดีเด่นเรื่องอะไรคะ ช้อปปิ้งค่ะ น่ารัก
นี่ค่ะสวยมาก
โต
อีกแล้วเหรอ
หวานมาก
แบรนด์อะไรอะ
คือใหม่มากแม่
ใส่น้ำตาลก็วางแล้วเนี่ย
ลูกค้างานผ้าใหม่ รถอะไรมารับพี่โต
ลาลามูฟ
ไม่ใหม่หนูไม่ขายนะเดี๋ยวบอกน้องพี่ไพบูลย์ออกไป
ไม่ใหม่ไม่ขายจริง ไม่ใหม่ไม่ขาย
รถมันละลาย มาเอาของ
เปรี้ยวเหรอ
มันเปรี้ยว เนี่ยสวย
น่ารักน้องม่วงค่ะ เหมือนไม่มีอะไรแต่มีนะ
พอพอพอ
แต่ดีๆมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นแบบลายแบบปุ่ม
พอพอ
ตู้เหมาคัน
มันเป็นลายปุ่มไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแพนกล้องที่หลังคิดว่าน่าจะทัน
ไปช่วยพื้นไอ้ตู้มันปวดลัง ลังเยอะปวดลัง
อันแน่ อันแน่
เซลล์
ไม่พูดไม่เข้าตัวนะเอาจริง
แม่ดูดิน่ารักอ่ะแม่
ไม่พูดดิ
โซ่ลำดับ่
แม ไม่อยากจะโชว์
ทำเสร็จหน่อย
โทรไปเรื่อยๆลูกค้าตัวนี้รหัสนี้นะคะใครรับอีกพี่แจ้งได้เลยนะ
น่ารัก
พี่แจ้งได้เลยนะคะตัวนี้เป็นป้ายส้มนะเป็นเสื้อคอตตอนสาวอวบต้นทุนตกตัวประมาณ
เออนี่สวยพี่
11 บาท 12 บาทจ้ะ
มันโชว์ยัง
อุ้ยจริงดิ
11 บาท 12 บาทเท่านั้น
แม่ดู12 บาทซื้ออะไรได้สมัย
พอไปขายตัวละ 200
ตี 12
นี้
ใช่ปะ
บาทเลยอะ
อุ้ยน่ารักสวยอ่ะ
ต้นทุนประมาณ 12 บาทนะคะน้องเป็นคอตตอนลินินเลยอน 3 ผ้าจ้ะ
พอไปขายตัวละ 200 พอกับโอ้โหกำไรนั้น20 เท่าอ่ะ
ลินินใหม่แล้วเอาจริงๆคัดลินินขายหนูว่ากำไรเยอะแล้วนะกำไรฉ่ำละอันนี้ลินินสีอะไรวะ
เออนี่สวยไม่มีคนใส่นะแขวนเลย
สีนูดเหรอสีครีมเนาะเนื้อลินินนะคะเนื้อลินินเนื้อแบบนี้ เนื้อลินินสีครีม อุ้ยฉันน่ะชอบเสื้อคอตตอนลายแบบนี้
ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นใจเย็นคนเดียวยังไม่ทัน
เอาบ้านนี้ไปโชว์ข้างหลังได้ไหมพี่โต้งพี่โต้งยกบ้านนี้โชว์ข้างหลังหน่อยได้ปะ
จบก่อนก็ได้พี่จบก่อนก็ได้
ไม่ทันเขาเสร็จก่อนเรา อ่ะบ้านนู้นไปดูนะคะพี่ลูกค้าขึ้นเหมาคันขึ้นได้แบบนี้นะใครอยากเหมาคันมาได้เลย
สาธุ เดี๋ยวเขาดูอันนี้อยู่
ไม่เป็นไรเรา
มีงานเหมาคันนะลูกค้า
ไม่ตัดต่ออยู่แล้วเพราะสามารถดูได้ทุกช่องทางเธอ ฉันไม่มีตัดต่อบ้านเรา
ดูดิน่ารักอ่ะแม่
ตัวนี้สีแดงสวยมากลูกค้า
บางทีเขาจะติด
นะลูกค้าใครอยากเหมาคันนะแบบนี้ได้เลยนะคะลูกค้า
โอ้ลินินหวานเจี๊ยบเลย
ส่งได้วันต่อวัน สั่งเช้าได้เช้าสั่งบ่ายได้บ่ายสั่งเย็นได้เย็น เหมาคันค่าส่งตามระยะทางได้จ้ะ
โอ้ย100% ลินิน
โกดังมีหน้าร้านจริงนะครับลูกค้า
เออใช่ให้ดูว่านี่น่ารัก
ส่งจริง
เธออันนี้น่ารัก
ขายจริงเออน่ารัก
สับปะรด พรุ่งนี้มีรายการใหม่อีก200ลูกฝากติดตามนะคะ ลูกค้าตัวนี้น่ารักจังเลย เขาทำเป็นเลื่อมตรงสับปะรดบางสับปะรดน่ารักเนาะ เหมือนเสื้อฮาวายไหมเขาเขียนฮาวายป่าวะ คล้ายเลย เฮ้ยโสภาตัวนี้น่ารักว่ะ ลูกค้าละ
สับปะรดสับปะรด
โสภาบอกไม่ใช่ลูกค้าบอกยุบทุกไลฟ์เลยค่ะ น่ารัก
เนียนๆหน่อยจ้ะ
แม่ใครเอาบอกได้เลยนะ ตัวรีวิวไปแล้วติดจองแต่ตัวใหม่มีกระสอบใหม่มีด้วยน่ารักจังเลยต้องรีดนะคะผ้าแบบนี้นะตัวนี้เป็นเลยอนถ้ารีดมันจะใหญ่กว่าเดิมประมาณ 1-2 นิ้วนะ น่ารักมาก
มีแวบๆด้วยเหรอ
ใช่เป็นเลื่อม
อันนี้ออกไหมพี่
ตรงสับปะรด
ใส่นี่ไหม
อะไรอ่ะอันไหน เอ้ยแม่น่ารักไปหมดเลย
กระสอบเท่าไหร่คะ
กระสอบใหม่ 3,500 ตัวรีวิวที่หนูโชว์อยู่นี้เหลือ 3,300 ค่ะ
เขาเอาไปแล้ว
อ๋อใช่ตัวรีวิวไปแล้วนะกระสอบใหม่มีนะคะ
โหนี่สวยมากเลย
นี่ลินินไหม ลินินไหมตัวนี้ เหมือนลินินเลย ลูกค้าที่เข้ามาใหม่ สามารถ ย้อนดูได้ทุกช่องทางนะคะลูกค้าค่ะสอบถามทาง inbox ได้เลยนะสำหรับบ้านนี้นะคะ
แม่เก็บได้เก็บนะงานนี้สวยจริง
สวย
ป้าโชว์ความวีโชว์ความคอวีค่ะ
สวยจริง ใหม่จริง
ความแขนค่ะ
ไม่หลับ
มาลอง
เออ
มาลองแล้วจะรักค่ะกระสอบนี้นะป้ายนี้จริงๆแล้วไม่มีงานเหลือเยอะขนาดนี้นะเพราะ
เนี่ย
ไปว่า
ว่าแม่เขาจะเหมาคันนะ
แม่เมา แม่เมา
มาลองแล้วแม่ลองแล้วติดใจ
คิ้วออปชั่นตัวนี้ป้ายห้อยนะ ไม่ต้องซักพี่เอาไปรีดเราขายได้เลย รุ่นนี้ไม่ต้องซักค่ะ
ใช่ค่ะ
ฮาวายครับ ฮาวาย
ฮาวาย
รีดจะเพิ่มมูลค่าของเสื้อของราคาสินค้าได้นะแม่นะมันจะดูแบบดูแพงขึ้นอะไรเงี้ย
นี่สวยมาก
หวานเจี๊ยบ
อันนี้มันจะยับมันเลยดูโทร
ลินิน นี่ก็ลินินลูกค้านี่ก็ลินิน
ยาก
ของอเวนิว ลินินเดี๋ยวหนูรูปส่วนผสมให้
โคตรใหม่เลย
ว่าจะเป็นลินินล้วนหรือลินินเรยอนเนาะ
สภาพก็ได้โอ้โห
อ่ะลินินเรยอนเห็นไหม แต่พี่ต้องไปเปิดส่วนผสมเอานะ หนูเองก็มองไม่ขาดเพราะว่าเราเห็นผ้าเรารู้อยู่แล้วว่ามันใช่ลินินเราต้องดูส่วนผสมอีกที
ฝ่ายนี้เขาสวยจริง
ตัวนี้ลินินดำค่ะ ลินินอ่ะ
แอบด่าผมไหมเนี่ย
ส่วนใหญ่จะชอบเป็นทรงเชิ้ตเนาะไม่แขวนนะ
ยังเรือสองตัว
เป็น เอ้ยแดงถูก
พี่อ้อดีจ้า
พี่อ้อ
ไปไหนมา ย่อไปไหน
พี่อ้อพรุ่งนี้มีอีกใหม่200ลูกฝากติดตามด้วยแม่
ติดตาม
มาลงใหม่ น่ารักตัวนี้เลยอนค่ะ
มีของลงเกือบทุก2 วันนะแม่นะ
วันเว้นวันวันเว้นวันกันเลยจ้ะ
มาเล็งมาเข้ามาดูได้วันนี้ที่ไม่ชอบใจวันหน้าก็เข้ามาดูใหม่เผื่อจะมีรายการไหนถูกใจนะจ๊ะ
สวย สวยจ้ะ
เข้ามาดูทุกวัน
แม่เราจะแจกของเมื่อไหร่ดีอะ คันมือไปหมดแล้วอะ
เก่าเลยพี่
เราแจกของเมื่อไหร่ดีอะ
เล่น
พี่อ้อบอกอยากได้อยากโดน
อยากได้อยาก
เฮ้ยนี่สวยไม่มีไม้แขวนนะ
ไหน
สวยทำไมไม่มี
มาเอาออกมาไงเฮ้ย
ยับเลยมองไม่เห็นเลย
มันยับนะมองยากบางทีอะ อ่ะมา ตรงนี้
วันนี้เหมือนจะหมดแรงกันแล้วนะคะแม่ เพราะว่ายอดกระหน่ำมากหยุด
ไม่ใช่กินข้าวพิมพ์แล้วอะไรนะเหมือนพูดวันนั้นอะไรนะ
เหรอ ทำไมอ่ะ
กินข้าวอิ่มแล้วง่วง
เอื้อยๆอ่ะ
เออเฉื่อย
ลูกค้ากระสอบนี้มีคนรับแล้วนะคะกระสอบใหม่มีนะ ดูกา เลือกกันระวังมันขาวมันดำนะฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ตามกล้องเลยอ่ะ
โห140 ล้าน
นิ้วล็อกแล้วเหรอ นะเสื้อสาวอวบตัวนี้ป้ายส้มจ้ะ
สวยมาก ผักไล่เออ
ค่ะพี่ไปส่งได้เลยเขาเหมาคันไปแล้วนะ
ผักคอมเมนต์ไม่ได้เลยใครอยากได้อะพา
ลูกค้าเหมาคัน แล้วก็รอบเช้าไปแล้วอันนี้รอบบ่ายนะคะเดี๋ยวจะมารถมารับอีก2 คันใครยังไม่โอนโอนได้เลยพรุ่งนี้ไม่ตกส่งแน่นอน งานดูดีแกคอตตอนอะดูแบบว่าดูแบบ